ผมอยู่กับดรมนูญ สิวาภิรมย์รัตน์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้การอภิปรายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาร่วมกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ประเด็นหลักสำคัญเลยที่คนสนใจก็คือบัตรเลือกตั้งจากหนึ่งใบปีหกสิบกลับมาสู่บัตร
ครับ
2ใบตามร่างนะที่มีการพิจารณากันในวันนี้
ครับ ครับ
ในมุมของเศรษฐกิจใหม่
ครับ
เอายังไงครับหนึ่งใบหรือสองใบ
ครับ อันนี้ก็ต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าในเรื่องของใบหนึ่งสองใบเนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ยนะครับเราควรที่จะดูนะครับความต้องการของประชาชน
อืม
นะครับ เราไม่ได้ไม่ควรจะมาดูว่าพรรคไหน
ครับ
นะครับได้เปรียบใบหนึ่งได้เปรียบสองใบได้เปรียบนะครับ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะครับจากการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกเนี่ยนะครับมันก็ยังมีการยึดโยงนะครับในเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
ครับ
ในภาพรวมเนี่ยนะครับผมมองว่าการที่จะมีบัตรใบหนึ่งหรือสองใบเนี่ยนะครับมันมันขึ้นอยู่กับจุดมุ่งหมายนะครับ ถ้าเรามาดูว่าสส
จุดมุ่งหมายของใครของฝ่ายการเมืองหรือของประชาชน
ของเอ่อทั้งการเมืองทั้งประชาชน
ครับ
นะครับ เพราะว่าในฝ่ายของสสนะครับเราถ้าเรามาดูพื้นฐานนะครับว่าสสเขตเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาดำเนินการเนี่ยคือคือเขายึดโยงกับประชาชนนะครับเขาต้องดูแลประชาชนประชาชนในพื้นที่
ครับ
ในขณะที่สสบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับก็จะดูภาพรวมนะครับ
อืม
ถ้าเรามาดูระบบนะครับของการดูแลประชาชนอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะแบ่งเป็นวุฒินะครับกับเป็นเป็นสสนะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนของที่เป็นสสนะครับที่เป็นพื้นที่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการดูแลประชาชนนะครับ แต่สิ่งที่เขาดูแลประชาชนเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับเท่ากับสสพื้นที่ของประเทศไทยนะครับเขาจะมีออฟฟิศนะครับที่พอประชาชนในในพื้นที่เนี่ยร้องเรียนเขาก็จะมีการดูแลช่วยเหลือนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าความคาดหวังของประชาชนนะครับต่อสสเขตเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืมอันเยอะมากนี่คือไทยหรือว่าสหรัฐ
ของประเทศไทย
ของประเทศไทยอ่าอ่าครับ
ครับ เพราะว่าจะต้องคือมีปัญหาเดือดร้อนอะไรทุกอย่างนะครับ ก็จะมาหาที่สสเขตนะครับ
อืม
ทำให้สสเขตเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ จะต้องลงพื้นที่ดูแลประชาชนตลอดเวลา ฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนของสสบัญชีรายชื่อกับสสเขตเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า เอ่อสสเขตเนี่ยถ้าเรามีจำนวนประมาณหนึ่งนะครับสักสมมุติว่าเหมือนเดิมสามร้อยห้าสิบนะครับหรือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็เขาก็จะเป็นส่วนที่ยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักนะครับดูแลประชาชน
อืม อันนี้จะผูกพันใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่ละอืม
นะครับ ครับ ครับในขณะที่สสบัญชีรายชื่อเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ดูปัญหาของประเทศในภาพรวมนะครับ
ครับ อืม
จะจะสามารถที่จะมีเวลาในการผลักดันนะครับเรื่องที่มัน มีประโยชน์นะครับกับประเทศได้นะครับทีนี้ในส่วนของเรื่องใบหนึ่งสองใบเนี่ยนะครับผมว่าความต้องการของประชาชนเนี่ยคือ
ครับ
เอ่อถ้าสองใบเนี่ยเขาก็ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับว่าอ่าอันนี้ฉันรักเอ่อ
อืม ตัวบุคคล
สส
อืมตัวบุคคล
อ่ารักตัวบุคคลอ่าแต่ว่าไม่รักพรรค
อ่า ครับ
จะไปเลือกอีกพรรคหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับในแง่
อืมอืมก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของตัวเองนะฮะ
อ่า ใช่ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับคือในแง่ของประชาชนเนี่ย
ครับ
ก็ เวลาตัดสินใจเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้าถ้าดูในภาพรวมของประเทศเนี่ยนะครับคือ
อืม
ถ้ามีสองใบเนี่ยปุ๊บนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามาดูในในในด้านลบนะครับในเรื่องของการซื้อเสียงการซื้อขายเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มันก็จะทำได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าซื้อนี่ถ้าเวลาจะซื้อเสียงก็ต้องซื้อสองสองทั้งสองใบนะครับทั้ง
ครับ อืม
ทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อนะครับผมว่าภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับคือผมไม่ได้ดูความต้องการของตัวเองคือในในในฐานะพรรคพรรคเล็กเนี่ย
ครับ
ใบเดียวก็ได้เปรียบเสียเปรียบมากได้ได้เปรียบมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มีประโยชน์กับประเทศเนี่ยนะครับผมว่าสองใบเนี่ยมันจะทำให้การ
อืม
การทุจริตหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะยากขึ้นครับ
ครับอืมเศรษฐกิจใหม่นี่ได้สสระบบบัญชีรายชื่อทั้งหมดเลยนะฮะในการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
มีนาหกสองที่ผ่านมา
ครับ
พอเป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นไหมครับว่าเอาละสองใบมันน่าจะดีกว่าหนึ่งใบ
คือ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับคือถ้าในถ้ามองมุมมองความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยนะครับก็ใบหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีประโยชน์กับทางพรรคมากกว่านะครับกับแต่ว่าถ้ามองผลประโยชน์ของประเทศนะครับผมก็คิดว่าสองใบเนี่ยนะครับมันน่าจะตอบโจทย์
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับได้ดีกว่า
ครับสุดท้ายดรมนูญต้องสรุปแล้วแหละว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่หลังจากอภิปรายสมาชิกรัฐสภานะครับแล้วก็ไปโหวตกันวาระที่สามเนี่ยซึ่งก็ต้องทิ้งไว้สิบห้าวันเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงวันนั้นเนี่ย จะเอาไง
ก็คิดว่าทางพรรคก็ต้องยึดผลประชา ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็คิดว่า
ครับ
สองใบเนี่ยนะครับมันตอบโจทย์นะครับของประเทศนะครับได้ดีกว่า
อืม ครับ
ครับ
สรุปแล้วก็คือน่าจะเป็นสองใบนะ
ครับ
ถ้าฟังจากดรมนูญพูดนะครับนี่ก็คือดรมนูญครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ครับ